Creeper อีกแล้ว โอ้ย มันวิ่งมาทีไรผมขนลุกเลยอะผมขนลุกสู้เลยอะคือเวอร์ชันนี้แม่งวิ่งแบบมาราธอนมากอะ The Flash อะ มัน The Flash มากเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม MosSaKaKunG TV กับ Minecraft Hexxit Update นะครับ มา part 2นะครับ มาเรามาเริ่มหาทรัพยากรกันในเหมืองกันดีกว่านะครับนะตอน part แรกที่เราเจอเสียงเจออะไรในข้างล่างเนี่ย นะครับ เมื่อกี้ผมได้เจอตัวที่เป็น night อะนะเป็นตัวตอนกลางคืนที่ว่า พอเราเปิดแชทดูเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเขียนว่า night fall up on the world เนี่ย นะครับ มันจะเกิดไอตัวไอ้นี่ขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวที่มันเกิดตอนกลางคืนอ่ะมันจะถือเคียวนะครับ ยาวๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปไฟมันมาเพิ่งจะเสร็จนะครับ แล้วก็ทำทางเหมืองไว้แล้วด้วย นะครับไว้ part นี้เราจะ ไปเอาทรัพยากรนะครับเขาเรียกอะไรไปกอบโกยทรัพยากรกันในเหมืองนะครับ ซึ่งผมลืมเอา pickaxe เหล็กไปอะ ครับแบบ ไม้สีสวยจังเลย นะแล้วก็ได้ craft ชุดเกราะได้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค เราเตรียมอาหารไว้ค่อนข้างเยอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ขอนอนสักคืนก่อนดีกว่า <laughs> ขอนอนอีกสักคืนนะครับ บาเล่ก็ยังได้แค่นั้นนะครับ ไม่ได้เยอะไปกว่านี้ โอ้มีอยู่นี่หว่า เยอะเลย fragment เนี่ยเราสามารถ ไปวางกับพื้นได้นะครับ มันก็จะเกิดเป็นหญ้าแบบ เหมือนใส่ bone meal มั้งนะครับ ผมยังไม่เคยใส่กับ พวกพืชเลย แต่น่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับ โอเคใกล้จะมืดแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องปลูกอะไรเยอะ เพราะว่าบ้าน NPC ก็มีพวกแครอท มีพวก potato อยู่นะครับ โอเคนอน No good will you will help you thought this darkness โอเค ได้ ผม เอ้ย ผิดอัน ผมได้เนื้อวัวมาเยอะนะครับ เพราะว่าเก็บกล่องจากบ้านหลังนู้นมานะครับ บ้านหลังนู้น บ้านสูงๆนะครับ ผมไปเก็บ มาแล้วได้เนื้อวัวค่อนข้างเยอะนะ ไม้เราก็เริ่มโต โอเค ได้ยินเสียงแมงมุมด้วยแหละ โอ้ แมงมุมหวัดดี เราอยากได้ ใยแมงมุมพอดีเลย แล้วเมื่อกี้ผมเจอตัวผีด้วยแหละนะครับ มันตีค่อนข้างแรงอะ ตีทีลดไปโห เมื่อกี้ยังไม่มีเสื้อเกราะเลย ก็ค่อนข้างที่จะโดนแล้วก็สะเทือนนิดหน่อย มีสเกลด้วย เหมืองเหรอ เหมืองครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ไง ตัวนี้ไง เอ้ยรำคาญโอเคเรียบร้อยกำจัดไปได้ทีละตัวนะครับ เราระวังอย่างเดียวครับระวัง creeper นะ creeper รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหน่อย อ๋อตัวนี้ไม่มี นั่นไง creeper พูดเรามาจริงว่ะ นี่แน่ ต่อสู้ด้วยการใช้นี่แหละนะครับ ให้ขึ้นมาสิ นี่แน่ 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 อีกทีหนึ่ง ดองนะครับ เอามันไปอยู่นู่นแล้ววะ อันนั้นเหมือนเรายายังไม่ได้หรือยังไงครับ ไอตัวนั้นอีกแล้วเหรอตัวอะไรอะ ถ้าเกิดว่ามอนไหนที่มันมีเอฟเฟกต์อยู่รอบๆตัวนั่นคือ เหมือนคล้ายๆบอสนะครับ เสียงอะไรวะ ผมชักจะเสียวหลังนะ เจอเสียวหลังไงไม่รู้ครับ เฮ้ยผมโดนอะไรอะ อ๋อนี่ไง เราจะมองไม่เห็นตัวมันนะ ผมเล่นอย่าง safety ที่สุดนะผมขี้เกียจวิ่งมาเก็บของ <laughs> ปัญหาคือวิ่งขี้เกียจวิ่งมาเก็บของนะ เพราะว่ากว่าจะเก็บได้มันก็ลำบากอยู่ พอสมควรนะฮะ ในเวอร์ชันนี้ โอเค เมื่อกี้เราเจอ skeleton ตัวอะไรวะนะ ตัวอะไรวะ เรายังไม่สนใจมัน มันไม่สนใจเราเลยสเกลไม่เป็นไรเราก็ไม่สนใจมันเช่นกัน creeper ให้ใช้ในการต่อใช้ธนูในการต่อต้านมันแล้วกันนะ เสียงมันแบบ น่ารำคาญน่ารำคาญ creeper อีกแล้ว โอ้ยมันวิ่งมาทีไรผมขนลุกเลยอะผมขนลุกสู้เลยอะ คือเวอร์ชันนี้แม่งวิ่งแบบมาราธอนมากอะ The Flash อะ มัน The Flash มากเลย แล้วมันน่ากลัวด้วยครับวิ่งน่ากลัวมาก วันนั้นผมเล่น Minecraft ไอ้ Hexxit เนี่ยแหละแล้วผมเจอรัง พวกรังของพวก skeleton หรือซอมบี้อะไรสักอย่างเนี่ย เป็นอะไรที่โอ้ ได้ทรัพยากรมาเยอะนะ แต่เสียดายลบทิ้งไปแล้ว <laughs> อันนั้นผมแบบเล่นเล่นเฉยๆไง แบบอยากลองดูว่ามันเล่นยากไหมเพื่อที่ผมจะได้มา cast ในลงใน YouTube เนี่ยแหละ ผมตัดสินใจว่า cast ลงแล้ว cast ลงเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่เราก็ยังไม่เจอเพชรเลยนะ มันก็หายากอยู่อะแต่ว่าถ้าเทียบกับเวอร์ชั่นปกตินะก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ คือมีโอกาสเจอได้ง่ายกว่านะครับ เราจะกลับ เราจะพอแค่นี้หรือเราจะไปต่อกันดี ผมก็อยากไปต่อนะผมไปต่อได้เรื่อยๆแหละแต่ว่า ใจจริงก็อยากไปเก็บของก่อนนะเพราะว่า looting bag เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเกะกะ <laughs> เกะกะตัวมาก แต่เมื่อกี้เสียงโจ๊กเกอร์อยู่ไหนเอ้ยไม่ <laughs> เสียงตัวตลกอยู่ไหนอยากไปไฟอยู่เหมือนกันนะ นั่นก็ข้างนอกแล้วเราไม่ยุ่ง ชิลผมใกล้จะพังแล้วด้วยนะ ใช้ทรัพยากรในการคราฟเยอะไหมนี่ไม่รู้นะ SHEL โอ้โห โอ้คราฟยากอยู่พอสมควรนะ ไอ้ stone นี่ก็หายังไงวะเนี่ยสงสัยมันน่าจะหา stone อย่างอื่นได้มั้งผมไม่แน่ใจนะ เสียงมันอยู่แถวนี้เลยอ่ะ อุ้ย นี่แหละตัวนี้แหละ โอเคเจอธนูไปก็ตายครับ พวกนี้มันก็ ไม่ค่อยสู้ธนูเท่าไหร่ เสียงอีหยังวะเนี่ย เอาแล้ว looting bag นี่ ค่อนข้างที่จะรก แต่ท่านผู้ชมครับก็คือไอ้ซอมบี้ตัวเมื่อกี้เนี่ย มันจะชอบดึงท็อตออกนะผมปักท็อตให้สว่างแค่ไหนนะ พอมันเกิดปุ๊บมันเจอที่ไหนสว่างมันเจอท็อตนะมันดึงออกหมดเลยนะ แย่มากนะวิธีแก้นะ ของผม แม่มดตกกระไดของผมนะวิธีแก้ก็คือ ปลูก pumpkin นะครับ แล้วก็ ทำเป็น jack-o'-lantern นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ jack-o'-lantern เหรอ เรียกว่าอะไรนะ Jack-o'-lantern เหรอ ใช่ใช่ jack-o'-lantern นะครับ คือเป็นหัวฟักทองแหละ แต่มีท็อตอยู่ข้างในนะ อันนั้นมันไม่สามารถเอาออกได้แน่นอน ผมพิสูจน์มาแล้วมั้ง <laughs> มั้งนะครับ วันนั้นผมปักท็อตไว้หน้าบ้านนะแม่งโละทิ้งหมดเลย <laughs> ไอ้ห่า มันแสบนะฮะ มันแสบเราต้องมีวิธีการรับมือกับมันนิดนึง เรากลับ โอ้ เจอตัวอะไรอะ อุ้ยปลายาสโลด้วย แล้วเราเข้าตัวเราฆ่าตัวบอสเนี่ยเราจะค่อนข้างได้ของที่มันพิเศษกว่าปกตินะ Unbreaking พิเศษตรงไหนวะ <laughs> พิเศษตรงไหนวะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะโหดกว่าตัวธรรมดานะ ไอตัวนี้ก็ไอ pickaxe นี้ก็เดี๋ยวเอาไปเผา เราไม่ใช้ละ ลืมไปนะเวอร์ชันนี้มันเอา พวกชุดเกราะ ที่เป็นหนัง สามารถเผามาให้มันเป็นไอ้นี่ได้นะ กด leather เนี่ย เอาพวกเนี้ยเผามาให้เป็นหนังได้เหมือนกัน ผมลืมไปเลยนะเนี่ย เราเอา Rotten Flesh มาเผาก็ได้นะ เจ๋ง เจ๋งดีเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวผมขอเผาเนื้อเลยแล้วกัน แต่มันก็เสียดายอะ เสียดายอยู่พอสมควรนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อเอามาใช้งานก่อนครับ Scrap Metal นะ เศษเหล็กอะ เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิด loot กันดีกว่า ปึ๊บ ได้ Shear of Winter เหรอ Magic Shear Tear of Leaf from Tree with Coal อาจจะใช้อย่างอื่นได้นะ มีอานม้า แล้วก็แผ่นเสียง แล้วก็ Ender Sap Ender Sap ถ้ากด Shift มันก็จะบอกว่า Shift Left Click Circle Module เดี๋ยวเอาค่อยว่ากันทีหลัง Back Wing โอ้โกโก้ไม่ใช่โกโก้ โกบอล กูบอล อ่านว่าอะไรวะโกบอลนั่นแหละ แล้วก็ได้นี่ด้วย สไลด์ อะไรวะอ่านว่าอะไรวะสไลด์ซาเหรอ ดาวกระจายนะครับ โอเคแล้วก็ได้เกาบอลอีกอะ สนับเหรอ ไลบูลูน เก็บไว้นะครับ ได้ melon seed มา หมดแล้วเหรอ โอ้ Splash Potion of Water Breathing เยี่ยม Water Breathing เก็บไว้นะครับ โอเค ไอ้พวกนี้ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนดี ไอ้พวกนี้ก็เป็นอาวุธเหมือนกันนะครับ มาแล้วฮะท่านผู้ชมเสียงมาแต่ไกลเลยอะ ไม่ไกลนี่หว่าใกล้บ้านกูเลย นั่นไงครับ มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ ตอนแรกผมกลัวมากเลยตัวเนี้ย แล้วตอนเช้าเหมือนจะฆ่ามันไม่ได้ ไอตัวนี้ก็ฆ่าไม่ได้แน่เลย ฮึบ อ้าว หยิบผิด ฆ่าไม่ได้นะครับตัวนี้ ต้องปล่อยมันไป โอเค ทีนี้เรามาคราฟไอ้นี่กันดีกว่านะครับ Saddle นะครับ ใช้ โอเค เยี่ยม แล้วก็ใช้ string นะครับ อันนึงนะครับ ครับอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ได้ saddle มาแล้วนะครับ เรามีขนโชโกโบอันนึงพอดีไปใส่ไว้ อยู่นี่นะครับ เราก็มา craft รวมกันกับนี่ เราก็จะได้โชโกโบ saddle มา เยี่ยม แล้วเดี๋ยว เราจะไปตามหาโชโกโบกัน เนาะ เพราะ ว่าน่าจะใช้ เอาไปไหนแล้ววะ อันนี้นะครับ ในการผสมพันธุ์จะใช้อันนี้นะครับ แต่อันนี้ยังไม่ใช้ เดี๋ยวเราไปลอง staff นี่กันดีกว่า Ender Staff ไม่รู้ว่าใช้ยังไงเนาะ โอเค ได้มาค่อนข้างเยอะ What คืออะไรอะ Ender Staff use Ender Pearl to let player teleport around อ๋อ น่าจะยังไม่ใช้ Ender Pearl เวอร์ชันนี้ก็หายากด้วย mod ตัวนี้ นั่นไง โอ้ อะไรเนี่ย Hello ได้ Weapon Case นะครับ โอ้ Treasure Box อะ ตอนนี้ตังเรายังไม่ถึงอะดิ ทำไงดี ขังมันไว้ไหม มันจะหายปะ What the hell What What อุ๊ย ยังติดพิษด้วย โอ้โห ไม่ทันเลย เมื่อกี้เราง้างโล่ไม่ทันเหรอ บอกแล้ว Creeper เวอร์ชันนี้แม่งน่ากลัวจัดเลยอะ โอ้ โอ้ ทำไมมันเยอะจังวะ มอนเยอะมาก มอนเยอะมาก เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ไอโบอยู่สหน้านั่นไงอู้ขนหางสวยด้วย มันมีตัวสวยกว่านั้นนะ อ๋อ นี่แหละตัวสวยสุดแล้ว เรากด เรลฟูนะ แล้วเราก็ เยี่ยม นี่แหละ ได้แล้ว ไป นะ เราไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็เราจะเอาผลผลิตขนมันนะครับมา เพื่อจะมาจับตัวต่อไปนะ โอ้ Enderman เสียง Enderman เราเดินไปไหนของเราวะเนี่ย มันกระโดดได้สูงประมาณ2บล็อกนะฮะ น่ารัก กุ้งกิง กุ้งกิง โอเค เดี๋ยวเราจะหาแฟนมาให้นายนะ แต่ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อน <laughs> ขอไว้ก่อนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ Minecraft Hexxit นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว part นี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ <laughs> ผมไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานแล้วนะ แล้วมันก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไร จะพูดยังไงดี <laughs> นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ไว้พบกันใหม่ใน part ต่อไปเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย นะครับ สำหรับวันนี้ผมMosSaKaKunGขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ